ค่ารังวัดที่ดิน ปัจจุบันสำนักงานที่ดินจะเรียกเก็บค่ารังวัดจากผู้ขอรังวัดตามอัตราที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด และเป็นไปตามประกาศของแต่ละจังหวัด ซึ่งค่ารังวัดของแต่ละจังหวัดอาจจะแตกต่างกันบ้าง แต่เป็นการเรียกเก็บในลักษณะเหมาจ่าย
สาเหตุเป็นเพราะค่าจ้างเหมาพาหนะรถยนต์รับจ้างที่ใช้ในการพาช่างรังวัดและคนงานไปทำการรังวัดแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน
ซึ่งโดยหลักการค่ารังวัดจะคิดตามขนาดเนื้อที่ของที่ดินเป็นหลัก ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของเอกสารสิทธิ์ด้วยว่าเป็นโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ และวิธีการรังวัดว่าเป็นวิธีแผนที่ชั้นหนึ่งหรือวิธีแผนที่ชั้นสอง ซึ่งจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ซึ่งรายละเอียดค่ารังวัดจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ค่าธรรมเนียมรังวัด
สอง ค่าจ้างเหมาพาหนะรถยนต์รับจ้าง
สาม ค่าจ้างคนงานรังวัด สี่ ค่าป่วยการผู้ปกครองท้องที่
ห้า ค่าไปรษณีย์แจ้งเจ้าของที่ดินข้างเคียงให้มาร่วมระวังชี้และลงชื่อรับรองแนวเขตที่ดินข้างเคียง
ทั้งนี้ค่ารังวัดเป็นการเรียกเก็บในลักษณะเหมาจ่าย หมายความว่าหากทำการรังวัดไม่แล้วเสร็จภายในเวลาที่กำหนด ก็ไม่เป็นเหตุให้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมได้ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความสะดวกสบาย ประหยัดค่าใช้จ่าย และเตรียมความพร้อมในการรังวัดที่ดินครับ ท่านสามารถตรวจสอบค่ารังวัดที่ดินได้ทั่วประเทศ ผ่านเว็บไซต์ของกรมที่ดิน ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ แอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในหัวข้องานบริการประชาชน เลือกค่าใช้จ่ายในการรังวัดเกี่ยวกับโฉนดที่ดิน พิสูจน์สอบสวน และตรวจสอบเนื้อที่เกี่ยวกับหนังสือรับรองการทำประโยชน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับ